สวัสดีครับ สวนอินดี้ฟาร์มยินดีต้อนรับครับ ครับผมมาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันเมื่อนี้ เก็บเกี่ยวความรู้เสร็จแล้ว ลงมือทำคือคำตอบเพิ่นว่านะครับ ที่นี่ว่าเราไปศึกษาหมองนั้นหมองนี้มาแล้ว มันก็บ่คักคือเราลงมือทำ ก็เลยเก็บเกี่ยวความรู้เสร็จแล้ว เอาเมล็ดพันธุ์ที่เรานำความรู้มาน่ะ ที่เราเก็บเกี่ยวมาแล้ว ลงมาหว่านลงในแปลงอินดี้ฟาร์มครับ นี่แหละครับ ผลที่การเก็บเกี่ยวมาจาก โครงการช่างหัวมัน โครงการพระราชดำริห้วยทราย ครับผมหลายๆที่หลายๆหม่อง ปราชญ์แต่ละหม่องแต่ละสถานที่พ่อคำเรืองภาษี ดร.เกิก อาจารย์ยักษ์ ดร.วิวัฒน์ สายกำธร ขออนุญาตที่เอ่ยนามครับ บรมครูครูบาอาจารย์ เด่นสุดก็คือขอยก ไว้เหนือเกล้าคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ของเฮานะครับเนาะ ที่ได้ท่านใน พระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง เราชาวไทย น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ นี่ครับ ถึงแม้ว่าดินจะมีแต่หินและทราย แต่หินและทรายมีธาตุอาหารพอสมควรเพียงแต่ไม่มี จุลินทรีย์มาทำให้มีจุลินทรีย์โดยการอย่าปอกเปลือกเปลือยดินให้ห่มดิน ครับผม อันนี้ก็คือพื้นฐานครับ เศรษฐกิจพอเพียงเปรียบเสมือนรากฐานชีวิตรากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป นี่ครับผมน้อมนำ แนวทาง มาประพฤติปฏิบัติ พื้นฐาน ฐานของพืชก็คือดินครับนี่แหละครับผมก็เลยแหวก ก่อนหน้านี้ตรงนี้ ผู้ใดเคยเข้ามาเบิ่งในอินดี้ฟาร์มก็จะเห็นเป็นแปลง ตระกูลถั่วพืชปรับปรุงดินถั่วพร้า ถั่วเขียวถั่วเหลืองปอเทืองสโนแอฟริกา แล้วก็หญ้าเอาตัวนี้เอาไปให้งัวให้ควาย เบิดฤดูมันแล้วเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์มาแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งเมล็ดพันธุ์ที่เขาเก็บเกี่ยวไว้เนี่ย หลายๆเลยครับใครอยากได้ก็คือเชิญชวนนะครับเด้อ เชิญชวน ยังมีหลายยังมีแบ่งปันอยู่ครับถั่วพร้า ถ้าใครต้องการเดี๋ยวก็จะ ไปขอกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพิ่นมีแจกผู้ใดถ้ามีโอกาสก็ เชิญที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่นมีให้แจกจ่ายแต่ถ้าผู้ใดไปบ่ไม่สะดวก ก็แวะมาแบ่งปันได้ที่สวนอินดี้ฟาร์มครับ มีแบ่งปันครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง ถั่วพร้า